วันที่ 12 มิถุนายนนี้ค่ะ จะมีการประชุมสำคัญของแพทยสภานะคะเป็นเรื่องที่คนกำลังจับตามองกันมากเลย
ครับผม
เพราะว่าจะมีการลงมติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในประเด็นที่เกี่ยวกับแพทย์ 3 ท่าน กับการดูแลคุณทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
อ๋อ ครับ เรื่องเดิมที่เคยมีมติไปแล้ว แต่ถูกวีโต้มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกวีโต้ไปก่อนหน้านี้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่ตามติดเรื่องนี้อยู่ เราจะมาลองดูกันค่ะว่า เดิมพันจริง ๆ ของการโหวตครั้งนี้คืออะไร แล้วก็มีความพยายามผลักดันเรื่องความโปร่งใสด้วย ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
มาลงลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าบทบาทแพทยสภา ก็คือการกำกับดูแลเรื่องจริยธรรม มาตรฐานวิชาชีพแพทย์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้การที่ต้องมาลงมติซ้ำในเรื่องเดิมเนี่ยก็เพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบัน
คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ ท่านในฐานะสภานายกพิเศษของแพทยสภาโดยตำแหน่งนะครับ ได้ใช้สิทธิ์วีโต้หรือยับยั้งมติเดิมของคณะกรรมการไป
อ๋อ ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องกลับมาโหวตใหม่
ถูกต้องครับ มันเป็นนกลไกตามพรบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ แต่ว่ามันก็สร้างสถานการณ์ที่ต้องจับตากันเป็นพิเศษขึ้นมา
แปลว่าตอนนี้บอร์ดแพทยสภาก็ต้องมาตัดสินใจว่า จะยืนยันมติเดิมไหมที่เคยบอกว่าให้ลงโทษแพทย์3ท่านนะคะ
ใช่เลยครับ ต้องตัดสินใจว่ายืนยันหรือไม่ยืนยันมติเดิมที่โดนวีโต้ไป
แล้วเงื่อนไขการยืนยันมตินี้เป็นยังไงนะคะ
คือการจะยืนมติเดิมเพื่อให้การวีโต้ของท่านรัฐมนตรีตกไปเนี่ยนะครับ กฎหมายกำหนดว่าต้องได้เสียงสนับสนุนไม่น้อยกว่า 2 ใน 3
2 ใน 3
ครับ ของกรรมการแพทยสภาทั้งหมดที่มีสิทธิ์ออกเสียง ซึ่งปัจจุบันมี 70 ท่าน แต่กรณีนี้ต้องตัดออกไป1ท่านคือพลตรีโทนพพล ทวีสินเวชวิธาน เพราะท่านมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง
อ๋อ ค่ะ ก็จะเหลือ 69 ท่าน
ครับผมก็ต้องได้เสียงอย่างน้อยที่สุดคือ 46 เสียงจาก 69 เสียง ถึงจะยืนมติเดิมได้
โห 2 ใน 3 นี่ถือว่าสูงมากนะคะ
สูงมากครับ มันไม่ใช่แค่เสียงข้างมากธรรมดา คือต้องเป็นมติที่ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์ในระดับหนึ่งเลย ถึงจะล้มล้างการวีโต้ได้ ตรงนี้ก็น่าสนใจมากครับ
แล้วเหมือนจะมีแรงกดดันเพิ่มเข้ามาอีกใช่ไหมคะ จากกลุ่มแพทย์ด้วยกันเอง
อ๋อครับ กลุ่มประชาคมแพทย์ใช่ไหมครับ ที่นำโดยนพ.ชาติชัยอติชาติ
ใช่ค่ะ เห็นว่ามีการรวบรวมรายชื่อแพทย์ไปแล้วหลายร้อยชื่อเลย ผ่าน Google Forms ด้วย
ครับ ล่าสุดน่าจะราวๆ 600 ชื่อแล้วนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องเรื่องความโปร่งใสในการลงมติครั้งนี้โดยเฉพาะเลย
จากคนในวงการเดียวกันเองนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือข้อเรียกร้องของกลุ่มนี้ชัดเจนมากครับ มี 2 ข้อหลักๆ
ค่ะ มีอะไรมั่งคะ
1 คือขอให้การลงมติในวันที่ 12 เนี่ยเป็นแบบเปิดเผย
เปิดเผย
ครับ ใช้วิธีขานชื่อกรรมการทีละคนเลย ว่าลงมติเห็นด้วย ไม่เห็นด้วย หรืองดออกเสียง แทนที่จะเป็นการลงคะแนนลับแบบเดิม
อื ขานชื่อเลย
ครับ แล้วข้อ 2 ก็คือ เมื่อได้ผลแล้ว ขอให้เปิดเผยผลการลงมติของกรรมการแต่ละท่านให้สาธารณชนทราบด้วย
โห นี่เรียกร้องแรงเหมือนกันนะคะ คือไม่ให้เป็นความลับภายในเลย
ใช่ครับ เหตุผลของเขาก็คือเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้จริง ๆ เพราะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สังคมสนใจมาก
อืม
ซึ่งถ้ามองกว้างๆนะครับ การเคลื่อนไหวแบบนี้ มันอาจจะสะท้อนแนวโน้มเรื่องความโปร่งใสในองค์กรวิชาชีพที่กำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่า คือไม่ใช่เรื่องภายในอย่างเดียวแล้ว สังคมก็คาดหวังการตรวจสอบได้มากขึ้น
แล้วทางคุณหมอชาติชัยท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ เห็นว่าท่านค่อนข้างมั่นใจ
ครับ คุณหมอชาติชัยแสดงความมั่นใจว่ามติเดิมน่าจะได้รับการยืนยันนะครับ ท่านคาดการณ์ว่าอาจจะได้เสียงเกิน 60 เสียงด้วยซ้ำ
โห เกิน 60 จาก 69 เลยนะคะ
ครับ ท่านมองว่าการที่สังคมจับตามองอย่างใกล้ชิดเนี่ย จะทำให้กรรมการแต่ละท่านตระหนักถึงเรื่องเกียรติภูมิของวิชาชีพ เรื่องมโนธรรม
ค่ะ
ท่านใช้คำค่อนข้างแรงนะครับ ประมาณว่าความดีย่อมชนะความกลัว หรือเรื่องมโนธรรมความรับผิดชอบชั่วดีอะไรทำนองนี้
แสดงว่าเชื่อมั่นในตัวกรรมการแพทยสภาส่วนใหญ่
ครับ และท่านก็พูดถึงเรื่องการเปิดเผยข้อมูลด้วยว่า ถึงแม้จะไม่มีการเปิดเผยผลต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการ แต่ท่านก็เชื่อว่าความลับไม่มีในโลก ยังไงข้อมูลก็น่าจะออกมาอยู่ดี ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เป็นแรงกดดันต่อกรรมการเหมือนกันนะคะเนี่ย
กดดันมากครับ การอ้างถึงเรื่องมโนธรรม เรื่องเกียรติภูมิแบบนี้มันทำให้การตัดสินใจของกรรมการแต่ละท่าน มันไม่ใช่แค่เรื่องระเบียบข้อบังคับแล้ว แต่มันเป็นเรื่องจุดยืนทางจริยธรรมส่วนตัวด้วย
ค่ะ
แล้วมันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาจริง ๆ ครับว่า องค์กรวิชาชีพเนี่ยจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการกำกับดูแลกันเองภายใน ซึ่งมันก็จำเป็นนะเพื่อรักษามาตรฐานวิชาชีพ
ใช่ค่ะ
กับความรับผิดชอบที่ต้องมีต่อสังคมภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนในวิชาชีพเองด้วยซ้ำที่ออกมาเรียกร้องให้สาธารณะเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบมากขึ้นแบบนี้
สรุปคือตอนนี้แพทยสภากำลังเจอศึกหนักเลยนะคะ แรงกดดันมาหลายทางมาก ทั้งจากสังคม แล้วก็สำคัญมากๆ คือจากเพื่อนร่วมวิชาชีพเอง
ครับผม
ในการตัดสินใจครั้งนี้ แถมยังมีข้อเรียกร้องใหม่เรื่องความโปร่งใส ที่ดูเหมือนจะไม่เคยมีมาก่อนในการโหวตลักษณะนี้
ใช่ครับ ไม่เคยเห็นการเรียกร้องให้คานชื่อ หรือเปิดเผยผลรายคนแบบนี้มาก่อน
ก็เลยกลายเป็นบททดสอบสำคัญเลยนะคะ ทั้งกระบวนการทำงานภายในแล้วก็จุดยืนเรื่องมาตรฐานจริยธรรมของแพทยสภาเลยจริงๆ
ครับ เป็นบททดสอบครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ และมันก็มีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ไม่ว่าผลการลงมติครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังส่งสัญญาณอะไร เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่อาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงไป ระหว่างองค์กรกำกับดูแลวิชาชีพ กับสมาชิกในวิชาชีพนั้นๆ แล้วก็กับสังคมไทยในภาพรวม
อืน่าคิดมากค่ะ
ครับ แล้วการผลักดันเรื่องความโปร่งใสจากภายในวิชาชีพเองแบบนี้ มันอาจจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ หรือส่งผลกระทบต่อแนวทางการทำงานขององค์กรวิชาชีพอื่น ๆ ในอนาคตด้วยหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามกันต่อไปครับ